สวัสดีครับ ผมนายปรีชา ประทุมพงษ์อายุ 33 ปี ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ไอทีครับ ถ้าเป็นปัญหาสุขภาพในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือเรามีความอ้วนส่งผลกระทบยังไงหนึ่งน้ำหนักเกินเยอะคือว่าเกิน100 โลอ่ะ ทีนี้การทำงานอ่ะมันยาก เวลาเราจะไปที่แคบๆเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก หรือจะไปที่บนสูงๆเนี่ยอย่างเช่นไปติดกล้องไปเช็คสายข้างบนฝ้าอะไรพวกนี้ก็ลำบากเช่นกัน บางทีมันก็มีอาการมือเท้าชาอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นเองเลยโดยเฉพาะหน้าหนาวจะเป็นบ่อยก็คืออยู่ดีมือเท้าก็จะชามีอาการเวียนหัวแล้วก็แบบว่าเหมือนอารมณ์บ้านหมุนแล้วเราลุกไม่ขึ้นเลยแต่ตอนนั้นจะเป็นตอนตื่นนอนพอมีอาการเสร็จปุ๊บครึ่งวันอ่ะกว่าจะลุกขึ้นมาได้ก็เลยรีบไปหาหมอหมอบอกว่ามีความเสี่ยงสูงนะที่จะเป็นโรคไขมันในหลอดเลือดหมอแนะนำให้เราอ่ะออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วให้งดของมันของทอดลดพวกน้ำอัดลมด้วยแต่เราอ่ะเป็นคนไม่ค่อยแบบกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่แล้วก็เลยเรื่องนี้ตัดได้เลย ตอนที่หมอแนะนำว่าให้เราออกกำลังกายแต่เราอ่ะไม่ค่อยมีเวลาบางทีเราทำงานจนถึงแบบดึกๆดื่นๆเนี่ยแม้แต่วันหยุดเราก็แทบจะไม่มีเวลาเพราะเราต้องอยู่เวลากับครอบครัวทีนี้เราก็เลยมองหาตัวที่เป็นอาหารเสริมเราดันไปพบตัว Coffogenic เนี่ยแหละที่สามารถตอบโจทย์ ตามความต้องการของเราก็เลยทานมาเรื่อยๆเลยทานแล้วก็คือ1อาการที่เราเวียนหัวบ่อยๆเราไม่เจอเลยนะตั้งแต่ทานมามือเท้าชา ลดลงนะ Coffogenic อะครับกินเวลาไหนก็คือเราจะกินเช้ากับเย็นส่วนรสชาติก็กินง่ายครับหลังจากที่กิน Coffogenic อะครับช่วยให้ผมเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่ผมว่า Coffogenic เนี่ยครับเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผมและผมจะทานเขาต่อไปเรื่อยๆครับ